มาพี่น้องมาวันนี้อ้นศิลปะ สิมาสร้าง ต้นมะขามบอนไซ เอ่อ ก่อหินนี่ ต้นนี้ผมก็บ่ได้ผ่ารากเด้อพี่น้องเด้อ เป็นรากธรรมชาติเด้อพี่น้องเด้อ ทดลองเลยครับพี่น้อง หินผมก็สิตั้งในกระถางประมาณลักษณะนี้เด้อพี่น้องเด้อ ลักษณะนี้ นี่ แล้วก็เอาต้นมะขามเราแหย่เข้าไป ลงบ่ได้ลองฟังให้ดู ได้บ่ ได้พี่น้องได้ พอแหย่ลงไปแล้วเราก็ กะขนาดของราก ก็สิตั้งอยู่ประมาณนี้ ผมก็จะเอา กระดาษทิชชู่ด้วยนะนี่ เอาหมุนหมุน หมุนหมุนแล้วก็ล็อกไว้ ยัดลงไป ก็บ่ต้องยัดแรงแล้วนะพอประมาณเด้อ ผมก็จะเอากาวร้อนหยอด กาวร้อนก็อย่าให้ถูกต้นไม้เราเด้อพี่น้องเด้อ เอาให้ ล็อก ทิชชู่ใส่หิน ต้นไม้เราจั่งบ่ขยับครับพี่น้อง ผมก็จะล็อก ด้านบนเด้อพี่น้องเด้อ พออยู่ๆเด้อพี่น้องเด้อ กาวร้อนหยอดคือเก่าพี่น้อง หยอดเลาะรอบข้างหิน กับทิชชู่ พยายามอย่าให้ ถูกต้นไม้เราเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวแป๊บนึง ไม้เรา แก้มือใหม่ครับพี่น้อง ใส่อีกจักหน่อย กันดินนี่นะกันดิน ปล่อยช่องว่าง เห็นบ่มันหู้จังหน่อยนะ เพื่อจะให้ต้นไม้เขาขยับขยายใหญ่นะ เริ่มเป็นรูปร่างครับพี่น้อง ติดตาม อี พี หน้าครับพี่น้อง